ป้ายแดงเกือบ4ล้าน2วันนี้เหลือแค่1,390,000 บาท มันหายไปไหนตั้งเยอะเลยครับ นี่คือโอกาสทองของคุณแล้วครับ Lexus ES 300h ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดตัวพรีเมียม ราคาอย่างที่บอกครับ เพียงแค่ 1,390,000 บาทเท่านั้น ตัวนี้เป็นปี 2019 เลขไมล์ 177,000 อาจจะดูเยอะนะครับ แต่ก็เข้าศูนย์บริการทุกระยะเลย อะไรที่ควรจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน รับรองว่ารถยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆ ซื้อไปใช้ต่อได้เลยครับ มาวันนี้ราคาล้านต้นๆ คุณได้ขับ Lexus เลยนะครับ แล้วก็ปี 2019 เองผมว่ายังใช้ดียาวๆเลยครับ และในส่วนของ Exterior แล้วก็ Interior นะครับ บอกเลยว่า Lexus ทำได้ดีมากๆ ฟังก์ชันทุกอย่างจัดเต็มสุดๆ ถ้าจะให้ผมพูดให้หมดเนี่ยมันจะยาวมากๆ คลิปอาจจะเป็นชั่วโมงเลยก็ได้ครับสำหรับในส่วนของการขับขี่นะครับ เท่าที่ได้ลองเนี่ยบอกเลยว่าประทับใจมากๆ ทั้งช่วงล่าง ทั้งพวงมาลัย control ควบคุมดีมากๆ เป็นรถที่ผมว่าคุ้มราคาเลยครับ วันนี้ถ้าคุณมีงบประมาณล้านต้นๆน่ะ Lexus ES 300h ตัวเนี้ยถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีเลย ย้ำอีกครั้งนะครับ รถสบายคาร์ของเราไมล์แท้ตรวจสอบประวัติได้ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อตัวถังมั่นใจได้เลยครับ